สวัสดีค่ะ มารินค่ะ อายุ 24 ปีค่ะ ตอนนี้เป็นพนักงานต้อนรับสายการบินค่ะ สำหรับมารินนะคะ ก็ไม่รู้จักการทำศัลยกรรมยกคิ้วมาก่อนเลยค่ะ แต่ว่าลินเนี่ยอยากทำตา 2 ชั้น ก็เลยเข้าไปปรึกษาคุณหมอเสค่ะ คุณหมอเสก็เลยได้อธิบายว่าการทำตา 2 ชั้นเนี่ย ถ้าเรายกคิ้วนะคะ เราจะมีพื้นที่ระหว่างตามากขึ้น แล้วก็ของลินเนี่ยมีปัญหาเรื่องของตาตก การยกคิ้วก็จะแก้ปัญหาเรื่องของตาตก แล้วก็ช่วยให้ตาดูกลมโตสดใสขึ้นด้วยค่ะ ตอนที่ทำนะคะก็คือเราจะไม่รู้สึกตัวเลยค่ะ เพราะว่าใช้วิธีการดมยาสลบ แล้วก็มีหมอวิสัญญีแพทย์ค่ะ คอยดูแลอย่างใกล้ชิดเลย ตื่นมาก็ไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ หลังจากที่ทำการยกคิ้วไปแล้วนะคะ ก็มีแต่คนทักค่ะว่าตาดูหวานขึ้น แล้วก็หางตาที่เคยตกเนี่ยก็ชี้ขึ้นค่ะ เรียกว่าหน้าตาดูสดใสขึ้นมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับใครที่อยากเข้ามาทำศัลยกรรมยกคิ้วนะคะ อยากให้ลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอเสก่อนค่ะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีปัญหามีเคสที่แตกต่างกันไปนะคะ และสำหรับใครที่กลัวการผ่าตัดใหญ่อยากบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าเราจะไม่รู้สึกตัวตลอดการผ่าตัดเลย และที่สำคัญนะคะ ไม่มีแผลที่มองเห็นได้ด้วยค่ะ ไม่เชื่อมาดูใกล้ๆสิคะ